Body on mine, want a little bit more. Shawty, you fine, build a little rapport, and we lose track of time, we don't care anymore. Uh, yeah, feel the beat right now. Dance all alone in the middle of a crowd. Drinking alcohol like we in another drought. Like L M F A O, taking shots right now. Shots, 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 she's so hot, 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 hot. And then I got caught looking at her hot bod. I just wanna hop on, dance till the night's gone. Can't stop us, no, we don't take it slow. We put
มาเดี๋ยวมากินข้าวก่อน
<laughs> กินข้าว
ตารอพี่ก่อนตารอพี่ก่อน
อ่าอยู่บ้านป่อง
มาละ ไม่หกมันเดินมาเนี่ยร้อยเก้าสิบตาตายปะ เห็นปะเห็นปะหน้าหน้าอู่อะ
เห็นแล้วไม่วัดเว้ยตาย
สวย ไกลเก็บเนาะ
มืดแล้วฮะเนี่ย
ตาย
เก็บเลย
ข้างในจะมีนะ
หมดแล้วยังมัน มึงทำอะไร <coughs> นั่งดูของ
เฮ้ยหกใครอะ
หกมันเลย ตายละ
เจ็บมาก ซีดมากซีดมากโอ้โหตาย โดนทุกสารทิศ
เฮ้ยตรง กูก็เลิกยิงไม่ถูกอะแม่งเยอะ
เจมส์อยู่ไหนวะ
พี่หกระเบิด
ทำไมมามากูเลยกับน้องกันสองคน
กูก็อยู่ไอ้เหี้ย
มาดิมาดิเดินติดกันเนี่ย
กูหงุดหงิดไก่พวกเหี้ยนั่นน่ะ
ตายแล้วใช่ปะตะ
ไอ้พวกเหี้ยนั่นยิงได้ไม่พอนะ ไอ้เหี้ยไก่เป็นพวกหวยรู้ยิงแต่พวกกูไอ้สัตว์ไม่ยิงไม่ยิงแต่เพื่อหกไอ้สัตว์
มันบ่นอะไรกันนะพี่พวกนี้ร้องเหรอ
แม็กหมด
เอาแม็กวะผมมีนะ
นั่นน่ะไปร้องที่ศาลนู่น
ด่านไหนวะ
ศาลไอ้เหี้ยฎีกาที่สนามหลวงไง
นี่นี่นี่
มีมีตัวป่ะ
เออใครยิง
จะเอาสายโทรมา
ยิงไม่โดนไอ้สัตว์
ถ้าพวกมึงไปเล่นอะไร
มาฆ่าคนก็ต้องมาฆ่าตรงนี้ดิวะ
ตังค์
ออกมา เจ็บเข้าหัว เจ็บมาก
โอ้ไก่เข้าไปลืมเลยไก่เข้าไปลืมเลย ไปหกไปหกนู่น
ตายแล้วไอ้เหี้ยหก เออมันจะตายแล้วมันจะตาย
ได้ปืน
ไปน้อง ไปแล้วพวกไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้กูเก็บปืนมันตายแล้วกูเก็บปืน
ตาย
เก็บหัวได้เก็บหัวได้
มันมาแต่หัวตัวใครไม่รู้
แล้วปืนไปไหนวะเจมส์
ปืนกูเก็บไปแล้ว
คุยไว้ชิบหาย
ไก่มันยิงตายเนาะไอ้เหี้ย
เข้ามา ไป
ผมให้เต็มอ่ะ
แต่หัวตัวไก่เก็บ
ไป
เฮ้ยกูกูไม่ได้เก็บในบ้านตู้เย็นนะกูเก็บนอกบ้านตู้เย็นนะเนี่ยมันรูดกันอยู่เนี่ย
นี่นี่พี่พี่ใส่ในหัวหกอ่ะ กันหัวไปหน่อย
โล่ไม่เหลือเลย เฮ้ยใครมาเนี่ย
เอาจริงนะใครนะ
ตอนนี้แมปเอียงแล้วทุกทุกตัวไปออยู่บ้านโง่ไอ้เหี้ยไอ้บ้านตู้เย็นไม่ขาด
ไป
เยอะชิบหาย
กูมีกูอยู่สองตัวเนี่ยเจมส์
ไม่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 ใช่มึงสองตัวไอ้สัตว์มึงลองออกมาดูโลกภายนอกเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่กูอยู่ข้างในก็สองคน ไปแม่งข้างนอกอ่ะ
ขนาดไหนวะพี่เจข้างนอกอะ
โอ้โหรออะไรเนี่ยฟังเสียงตีนเลย
<laughs>
<laughs>
ไม่ได้ยิน ฮะ
ชิบยักชิบยักเลยเหรอ
โอเคเห็นละเทียบเลย น่าจะแบบเป็นร้อยเป็นพัน
โลโลโลพังเมื่อไหร่พวกมึงก็เตรียมตัวได้เลยอ่ะ อย่ายิงกู
เจอชิบหาย เฮ้ยอย่าบังกูดิกูยิงไก่
อ่ะ
เอาไง
ตายอยู่ไหน
อยู่ในบ้านตู้เย็น
บอกว่า
ใช่
โอ้ยพร้อมยังพร้อมยัง
โคตรนัวโคตรนัว
แอ๊กแอ๊ก
สวยสวย
กล่องมาเปิดสักห้าสิบบาท
เอ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
ยาวกล่องเหรอ ซื้อแม็กนึงหมดเป็นหมื่นแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้เหี้ยสองคนทะลุงบ้าน
เมื่อกี้งุนหงิดสัตว์เลยอ่ะ
หมดอะ
ไอ้มึงไม่เก็บปืนร้อยเจ็ดสิบกันหรอมึงไม่
หนักเกินนะดิ ทำไม เอ็ม เจ็ด มันใส่แม็กใส่สะโพกไม่ได้วะ
มันใส่เก็บเสียงได้เก็บเสียงปืนกลนะ
ใส่เก็บเสียงได้เออ
เล่นไม่หกป่ะล่ะผมไม่หกในตัวเยอะ
ยิงมันยิงมันยิงมัน เออ
ใครยิงกูมาวะ ไม่รู้ใครยิงกูมาไม่รู้เนี่ย หา
เนี่ยนี่พี่ใส่หกเลยนะ
เดี๋ยวใส่หก
โอ้โหมึงให้กูดึงดูดตีนอีกแล้ว
ปืนมันหายเพราะปืนมึงอ่ะ
ไม่กูไม่ยิงได้ยิงเลยมึงไปข้างนอกนู่น
บ้านตู้เย็นเงียบเลยตอนนี้ไม่มาแล้ว
เล่นปืนอะไรเนี่ยเจฟ
ร้อยเจ็ดสิบยี่ปืนนี่แหละโอ้
เอาเวียสไปเล่นไหมเวียสเนี่ย
ไม่เอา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 ปืนกู โวยมันไอ้มาร์คมันดูถูกปืนร้อยเจ็ดสิบกูอ่ะ
ไปร้อยแปดสิบมึงอ่ะ
ไม่ใครเนี่ย
เอาอะไรกูบอก
ใครอยู่ในบ้าน
ตายเหี้ย ตายสัตว์
ตายได้ไง
โอ้โหรออะไรเวียนแจ๊กูหัวสามเมตรเหี้ยแฮะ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 
ตาย เป็นเป็นเจ้าของ
อะไร
ไม่ดี
เดี๋ยวบอกตีโบ
เฮ้ยมันยังวิ่งอยู่เลยพี่ลงไปไหม
ไปดิไปดิล็อกกี้ดิ ลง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 ไปโหยบนหัว ลงเร็ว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 เฮ้ยกูมีกูมีกูมีกระสุนในตู้ด้วยสัตว์กูควักยิง
กูลงมาด้วย เกิดไหนด้วยกูลงมาด้วย
กูมีกระสุนในตู้เดี๋ยวกูควักยิงมันถ้ากูเกิดหน้าหน้าตึก
จุดไอ้เหี้ยมึงดูล็อกกี้ไหนอะ
เออให้มันมาเดี๋ยวกูตั้งพวกเราตั้งนกบักเลยไอ้เหี้ย ยิงแม่งคนเดียวอะ ตัวหัวเสียไอ้
โอ้โหยี่ดูกูเกิดเลยมันมีคนแคมป์อยู่ที่ว่าไอ้สัตว์
เออมันมันจะตีใช่ป่าวะเราก็รอมือที่สามแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ ว่ามันตีว่ามันจะตีไว้เดียว
เอาสุด
ใช่ว่าพูดถึงไอ้เหี้ย มันนักตีมแกนักตีมแกเหี้ย เฮ้ยเกิดข้างตึกพอดีเลยเหี้ยกูไปชั้นตีกัน กูแล้วพวกไหนแคมป์พวกไอ้พวกไอ้เหี้ยนั่นนี่หว่า พวกไอ้เหี้ยเหี้ยไอ้เจ๋ง
เจ๋งมาวัดอ่ะใช่ป่ะ
เออเจ๋งมาวัดอ่ะ
เอาดีมันมาเล่นตัวนี้เหรอ
ตันตัวชื่ออะไรมึงอ่ะ
หมดเลย
แบบทายอ่ะใช่
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ว่า
คนพิดา
ไอ้ฟิล์มยศเฟอร์รารี่นี่มึงใช่ไหม
เออ
รับตี้ดิชื่อเขียวอ่ะ
ไม่มีเฟอร์รารี่มีแต่แลมโบกินี่
เพื่อนรับแล้ว
ทำจุดแป๊บ
มีสิบล้อไหมเหรอ
ทำจุดตรงไหนวะไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะ ซี อี มันคุ้นๆนะชื่อเนี้ย
เพื่อนพวกมันหมดเลย
กูโดนกูโดน
เจเจไว้ฟิล์มว่า
พวกเจเจพวกเจเจ
โดนกูโดนฟรีบนตึกมีตัว
ตึกเหี้ยไม่มีตัวมันมีเป็นสิบเลยเพื่อนมึงไปดูแค่มันลงเซิร์ฟไหนเนี่ยเอาดี
ลงมาแล้วมันลงมาแล้วเนี่ย
ไม่ลงยังไม่ลง
ๆเหี้ยนายเจมอ่ะไอเจมเอ็กอ่ะ
ไม่ลง
แคมป์กูว่า
ไม่มีเหี้ยอะไรน่ะเจ็ดแปดนู่นนะไอ้
ไม่ใช่หมายถึงไอ้เจมกูจะเอาเหี้ยเจมตัวโง่ตัวเดียวเนี่ยไม่เอาตัวอื่นเลยตัวอื่นเอาไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมันเยอะดูดิเหี้ยมันแคมป์เป็นสิบคนเลยเห็นไหมเนี่ย
ไอ้เจมมันทำอะไรเนี่ย
ใครพี่ใครมีระบบบ้างอะกับมันจะสั่งแปดหมดแล้วเล่นที่หมด
ไอ้กูหมดดูดีนะเพื่อนนั่นน่ะ
เหี้ยอะไรโอ้วายยิง
บอกแล้วไอ้เจมมันไม่มา
ไม่มาเหี้ยมันทำจุด
จุดมันลงเซิร์ฟไหนอะเพื่อน
This is awesome.
เซิร์ฟไหนฮะดูดิลงไหน
ลงแล้ว
ลงแล้วเหรอเฮ้ยลงมาดิลงมาดิลงมาดิ
ไอ้ตันจะ
มีตู้ชั้นสี่อะ
ไม่ต้องเซ็ตลงตันมันมีมันมี
มีตู้บ้างมีตู้กันปะ
ไม่มีไม่มีไม่มีคนมันลงลงคนละเซิร์ฟ
มันลงเซิร์ฟ
เฮ้ยมันลงล็อกกี้ที่เกมเนี่ยล็อกกี้มันลงล็อกกี้
กูก็ลงอะเด็กลงด้วยกูซัดแม่งหมดอะ
ชื่อมันชื่ออะไรวะมันเปลี่ยนชื่อใช่ไหมเกมอะ
เหี้ยคอมกูจะไหวไหมเนี่ยแหลกไหมเนี่ย
เต็มเลยเต็มเลยเต็งต่ำเนี่ยพวกเต็งต่ำใช่ป่ะน้ำแข็งเฮ้ย
นี่เคนเหี้ยไอ้ตันมึงเอาเซ็ตลงเหี้ย
แทนพวกมันหมดเลยไอ้ตัน
เจ็ดแปดเจ็ดแปดข้างล่างที่หลังที่
กู
เฮ้ยตีมาดิเลขเลขยี่แปดลงเซตมา
เลขยี่สิบสองเนี่ย
เลขเก้าเนี่ยข้างล่างเงินอ่ะ
มันอยู่ชั้นสี่นะมันอยู่ชั้นสี่นะเต็มเลยชั้นสี่อ่ะ
ที่เดี๋ยวชื่อนักรักนักล่างเงินอ่ะ
แปดศูนย์เพื่อนมันแตกไหม ไอ้ยี่นี่แปดศูนย์ศูนย์เจ็บ
ลุกลุกลุกไหนอะ
ศูนย์
ไหน
เจ็บแปดเจ็บแปดเจ็บแปด ตายว่ะ
ตัวหนึ่ง ตัวอีกหนึ่ง ตัวอีกหนึ่ง
นี่ตายว่ะเพื่อน
ตัวอีกหนึ่งเฮ้ยมันไม่ใช่
นี่เลยดิ
ตายแล้วจะตายนะ
ยี่สิบเก้าอ่ะ
ตัวอีกหนึ่ง ตัวอีกหนึ่ง เฮ้ยมันไม่
ไม่หมดตีตีมันเหลือยี่สิบเก้าอ่ะ
แตกไอ้เหี้ย
หนึ่ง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 จะตายหนึ่งจะตายหนึ่งจะตาย เฮ้ยกูได้ปืนไอ้เหี้ยกูแตกกูได้ปืนแปดศูนย์
โอ้ยเหี้ยแม็กกูหมดว่ะโอ้
เฮ้ยเพื่อนมันโดดเพื่อนมันโดดเต็มเลยเพื่อนมันโดดเต็มเลย
เข้าแคนเลยพี่ต้าเขา
เออกูก็อยู่เนี่ย
เข้าแคน จี ที อ่ะไอ้สัส
โอ้ยเหี้ย
มันไม่บวกกันเว้ยมันรอชั้นสี่เอาหาแม่ไงวะ
แหกปากจนเมียกูด่าเหี้ย
เฮ้ยมึงมึงมึงรอมันยิงกันป่ะมึงรอมันยิงป่ะมึงค่อยวิ่งขึ้นไป
มึง ด้วยมึงต้องจอยมาเว้ยมันอยู่หัวหัวเลย
ชั้น
สองชั้นสองชั้นสอง
ตีรับตีรับตี รับตีรับตีรับตี
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Cause I don't fucking.